Hoopers Camp San Fran แอล เอ เปิดรับสมัครแล้ว
โค้ชโอจะพาไปซ้อมที่ Mamba Academy และ Golden State Sport Academy นี่ครับ
ส่วนพี่เอจะพาน้อง ๆ ไปชม เอ็น บี เอ สุดมัน พร้อมชมการซ้อมขอบสนามด้วย น้อง ๆ จะได้เปิดประสบการณ์ชีวิตเพิ่มแรงบันดาลใจ มีความสุขเที่ยวครบทั้งครอบครัว ชมบาส เอ็น บี เอ สด ๆ พิเศษสุด ๆ ชมซ้อมขอบสนามด้วย และมีโค้ช เจ โอ พาไปซ้อมบาสเพิ่ม skill กับ Golden State Academy และ Mamba Academy Hoopers Camp จัดพิเศษเพื่อน้อง ๆ และครอบครัว สนใจรีบจองด่วน ไปเปิดประสบการณ์กัน
ไปซ้อมบาสกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันมิเน่ก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่หน้าตาผู้เล่น ห้า ตัวจริงและก็ทัพสำรองนะคะ ยังคงอยู่กันที่ Northwest Division ค่ะ เราปิดท้ายกันที่ สอง ทีมนะคะ ที่มีที่ไม่ใช่แค่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ Division เท่านั้นค่ะมิเน่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ เอ็น บี เอ ด้วยค่ะ
ถูกต้อง
นั่นก็คือ Denver Nuggets แล้วก็ OKC Thunder นะคะ ถามว่าเพื่อนคนไหนคะอยากจะเดินทางไปดูทีม OKC Thunder นะคะ ให้เห็นกับตาตัวเองค่ะ ทีมแชมป์ค่ะมิเน่ต้องไปกับพวกเราเลยนะคะที่ Hoopers Camp ค่ะ เพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาอีกได้เลยนะคะ ทั้ง Hoopers Camp ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Ultimate West หรือว่า Ultimate East นะคะ ยังคงรับได้อยู่ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็สำรองที่นั่งค่ะ เพื่อนๆสามารถทักไลน์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะนึกถึงสินค้าบาสเกตบอลต้อง Hoop Station ดับเบิลยู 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 ดอท hoop station th ดอท คอม โค้ดส่วนลดในเดือนนี้นะคะ สองสาม เอช เอ คิว โอ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ เรื่องวันที่ Denver Nuggets ก่อนเลยนะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลค่ะ พวกเขาทำงานได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ ตกลงสัญญากับ Bruce Brown ค่ะจิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เทรดเอาแคมจอห์นสันกับโจนาสวาลันชูนัสค่ะ พวกเขาเสียไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์แล้วก็ดาริโอซาดริชจากการเทรดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเดนเวอร์นักเก็ตคือฟังแล้วแข็งแกร่งยังไงก็ยังคงแข็งแกร่งแบบนั้นเลยนะคะ
ต้องบอกว่าสุดจริง ๆ นะครับเป็นหนึ่งในทีมที่ทำงานในช่วงปิดฤดูกาลได้ดีจริง
อืม
ๆ ครับ พวกเขาอุดรอยรั่วนะครับ แล้วก็ทำตามอย่างที่ nikola jokic เขาต้องการ เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาพอแพ้ในเพลย์ออฟปุ๊บเนี่ยแพ้ OKC ปุ๊บ nikola jokic ให้สัมภาษณ์เลยว่าทีมของพวกเขาต้องการ depth มากกว่านี้ และบัดนี้ฝ่ายบริหารก็ตอบโจทย์ให้กับ nikola jokic แบบสุด ๆ ไปเลย เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ backcourt คู่การ์ดยังไงก็คือจามาลเมอร์รี่กับคริสเตียนบราวน์ frontcourt คู่ forward ก็คือแคมจอห์นสันแอรอนกอร์ดอนเซนเตอร์กันแน่นอนครับ nikola jokic ทัพสำรองคราวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ อย่างจูเลียนสตรอเดอร์บรูซบราวน์ทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์โจนัสวาลันชูนัสเดรอนโฮมซีกนาจี เพตันวัตสัน และก็เจเลนพิกเกต การที่ทางเดนเวอร์ nuggets ได้ตัวแคมจอห์นสันเข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
แม้ว่าจะต้องเสียสิทธิ์ draft รอบแรกไปให้กับบรุกลินเนสก็ตามทีมของพวกเขาก็ยังรู้สึกว่าคุ้มมาก ๆ การที่บรุกลินเนสตกลงเอา เอ็ม พี เจ เข้าไปร่วมทีมเนี่ยนะครับ นอกจากจะต้องแบกสัญญามหาศาลของ เอ็ม พี เจ แล้วในขณะที่ผลงานค่อยๆร่วงลง ตอนที่อยู่กับเดนเวอร์
อืม
nuggets ถ้าเกิดทางเดนเวอร์ nuggets ไม่ให้สิทธิ์ draft รอบแรกมายังไงบรุกลินเนสก็ไม่เอา เอ็ม พี เจ อย่างแน่นอน แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการปรับปรุงทีมนะครับทางบ้านเขาจะเรียกกันว่า reshaping team
อ่าฮะ
แคมจอห์นสันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีสไตล์การเล่นแบบ ทรี แอนด์ ดี หรือว่าช่วยยิง สาม คะแนนก็ได้ ช่วยป้องกันวงนอกก็ดี สิ่งเหล่านี้หายากมากๆนะครับ ถ้าเกิดทีมไหนมีนักกีฬาแบบนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลย ซึ่งการเล่นเกมรับวงนอกของ
อืม
เอ็ม พี เจ อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาของ Denver Nuggets มาโดยตลอด ถ้าเกิดได้แคมจอห์นสันเข้ามาอุดรอยรั่วตรงนี้เนี่ยจะถือว่าดีมากๆนะครับ และการที่ เอ็ม พี เจ ย้ายไปอยู่กับ Brooklyn Nets มันทำให้พื้นที่ในการเงินความยืดหยุ่นทางการเงินของ Denver Nuggets เนี่ยดีขึ้นเยอะ ก็เลยทำให้พวกเขาสามารถเอาตัว Bruce Brown กลับมาได้นะครับ Bruce Brown เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่เคยร่วมคว้าแชมป์กันมาในปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม
จริงค่ะ พอมานั่งคิดดูแล้วนะคะมิเน่บรูซบราวน์เนี่ยนะคะเขามี journey คล้ายๆกับ จี พี ทู เลยค่ะคือจากทีมที่ร่วมคว้าแชมป์ด้วยกันไปรับสัญญาที่ดีกว่า
จริง
ในท้ายที่สุดแล้วไปอยู่ทีมไหนก็ไม่ลงตัวค่ะ ก็ต้องกลับไปอยู่กับ
อืม
Denver Nuggets เหมือนเดิมค่ะ อย่าง จี พี ทู ก็กลับไปอยู่กับ Golden State Warriors เหมือนกัน
ถูก เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทาง Denver Nuggets ยังเอาตัวทิมฮาร์เวย์จูเนียร์เข้ามาเสริมในวงนอกในส่วนของทัพสำรองได้อีกด้วย
อืม
วงนอกดีไม่พอวงในยังหามาเสริมให้กับ nikola jokic ได้ด้วยนั่นคือโจนาสวาลันชูเนสแม้ว่าตอนแรกที่พวกเราเห็นข่าวนะครับ ตัวของโจนัสไม่ต้องการที่จะมาร่วมงานกับ Denver Nuggets เขาต้องการที่จะไปเล่นที่ลีกยุโรปต้องการที่จะอยู่ใกล้บ้าน แต่สุดท้ายแล้วมีการพูดคุยกัน ตัวของโจนัสต้อง honor สัญญาของตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Denver Nuggets เป็นคนถือสัญญาหลังจากที่เทรดมาจากวอชิงตันวิซ
อือ
a ร์ดโจนัสก็จะเป็นผู้เล่นของ Denver Nuggets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เท่ากับว่า Denver Nuggets จะได้เซนเตอร์สำรองที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมี nikola jokic เข้ามาร่วมทีมนะครับเสริมให้กับตัวของ nikola jokic นี่แหละ สาม ตัวหลักของพวกเขาเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับ jokic จามาลเมอรี่แอรอนกอร์ดอนสามคนนี้เนี่ยนับวันนับวันยิ่งเข้าทางรู้ใจรู้จังหวะการเล่นแบบไม่ต้องมองตาก็รู้ใจอ่ะในขณะที่คริสเตียนบราวน์เนี่ยเชื่อว่าจะดีขึ้นตามลำดับครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับเขาพยายามเล่นยิงวงนอกเล่นเกมรับเล่นเกมสวนกลับเร็วเนี่ยเป็นคนที่ทำแต้มเฉลี่ยในการเล่นเกมสวนกลับเร็วดีที่สุดของลีกนี่คือการพัฒนาของคริสเตียนบราวน์และการที่ทีมของพวกเขาสามารถหาทัพเสริมทัพสำรองเอาเข้ามาเสริมตัวหลักได้แบบนี้นะครับสิ่งเดียวที่แฟนๆยังกังวลอยู่เรื่องเดียวนั่นคือยามที่เกมการแข่งขันดำเนินอยู่เนี่ยและทีมต้องการเอา
อือ
nikola jokic กับจามาลมอรีออกไปเบรกหรือว่าทั้งสองคนมีปัญหาการฟาวล์แล้วไม่ได้อยู่ในสนามด้วยกันทั้งคู่
อืม
ทีมจะเดินหน้ายังไง การสร้าง play จังหวะการทำแต้มต่างๆ จะเดินหน้าไหวหรือเปล่า จุดนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาในฤดูกาลที่ผ่านมา พอไม่มี nikola jokic และรวมไปถึงจามาลมอรีในบางจังหวะทีมเดนเวอร์ nuggets นี่คือยวบ น่าเสียดายอยู่นิดเดียวนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าพวกเขาได้คริสพอลเข้ามาร่วมทีมเนี่ยโอ้โห มันจะยิ่งทำให้การเชื่อมต่อของทัพสำรองกับตัวจริงเนี่ยนิ่งมากๆเลย
อืม
แต่เพียงว่าเอาเท่านี้ก็พอเนี่ยเดนเวอร์ nuggets ก็น่ากลัวมากๆแล้วนะครับ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเชื่อว่าทุกคนยังคงจำกันได้ ยื้อต่อสู้กับ OKC Thunder ไปจนถึงเกม เจ็ด แล้วก็สนุกมากๆ ถ้าเกิดแอรอนกอร์ดอนไม่มีอาการบาดเจ็บยังไม่แน่เลยนะครับเดนเวอร์
อืม
nuggets อาจจะปราบ OKC Thunder ไปแล้วก็เป็นไปได้ ดังนั้นครับบอกได้เลยว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เดนเวอร์ nuggets ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งในการคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ แย่งกับ OKC Thunder เนี่ยแหละ อย่าไปตัดกันก่อนรอบ สอง รอบอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าจะไปเจอกันนัดชิงสายไปเลยแล้วค่อยไปว่ากัน
อ่าฮะ
ใครผ่านเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ สูงมากๆครับ
จะบอกว่าฤดูกาลที่แล้วว่าจำได้เลยค่ะ ผลงานของ Denver Nuggets นี่ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ เชียร์ซะจนแบบเหนื่อยเลยจำได้ว่าเชียร์กับเพื่อนๆใน
โอ้มัน
Payback นะคะมิเน่ในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ Denver Nuggets พวกเขาชนะ ห้าสิบ เกม ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ปรับทัพมาแข็งแกร่งแบบนี้แล้ว ตูนว่ามีโอกาสนะที่จะมากกว่าเดิมอีกนะคะอาจจะอยู่ที่
มีโอกาส
ห้าสิบสาม หรือถึง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เกมเลยก็เป็นไปได้ค่ะ
อืม
ทีนี้เราไปปิดท้ายนะคะ Northwest Division ค่ะ ด้วยทีมนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ OKC Thunder เขามาด้วยภารกิจอันใหญ่หลวงค่ะ แบกมาเต็มบ่าเลยนะคะ นั่นคือภารกิจป้องกันแชมป์ค่ะ ในช่วงปิดฤดูกาลนะคะ พวกเขาต่อสัญญากับตัวหลักของทีมเน้นๆเลยค่ะ เก็บไว้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง sga J-Dub Chet Holmgren เอ เจ Mitchell ค่ะ แล้วก็ Jalen Williams นะคะ หรือว่า J. Will ค่ะ พวกเขาเสีย Dillon Jones นะคะ จากการเทรดไป Washington Wizards ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ OKC Thunder งานของพวกเขาทำได้ดีเลยทีเดียวนะ ความแข็งแกร่งเนี่ยไม่มีลดน้อยลงเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ก็ต้องบอกว่า OKC Thunder ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง
อืม
และก็มีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ได้จริงๆ เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกก่อนนะครับ นี่ก็ยังคงเป็นชุดเดิมชุดหลักแบบเป๊ะๆเลย นั่นคือ sga Lu Dort J-Dub Chet Holmgren รวมไปถึงไอเซฮาร์เทนสไตน์ทัพสำรองก็เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ
อือหือ
อยู่กันครบๆก็คือ Alex Caruso Cason Wallace Jalen Williams ไอเซโจ แอรอนวิกกิน เคนริชวิลเลียม เอ เจ มิเชล nikola โทปิชที่กำลังจะกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีอุสมาเดงอีกคนหนึ่งเรียกว่าสบายๆเลย ถึงบอกนะครับว่า โอ เคซี
อืม
Thunder เนี่ยยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน หลักๆแล้วเนี่ยทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์มาแบบนี้
ค่ะ
ทีมฝ่ายบริหารเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเขาจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าในเมื่อทุกอย่างมันยังดูดีมันยังประสบความสำเร็จมันยังคว้าแชมป์ได้ขนาดนี้และจะเปลี่ยนไปเพื่ออะไรนี่คือ mentality ของฝ่ายบริหารทีมที่คว้าแชมป์
คือตอนนี้ค่ะ เรียกว่าเล่นด้วยกันซะจนมองตาก็รู้ใจแล้วว่าจะส่งบอลไปทางไหนก็รู้แผนกันหมดแล้วอะค่ะ
ถูกต้อง และเพื่อนๆดู สาม ตัวหลักของพวกเขานะ ที่แอดมินตูนบอกว่า โอ เคซี
อ่าฮะ
Thunder เนี่ยเก็บอยู่ยาวๆเลยนะ นั่นคือ sga J-Dub และก็ Chet sga เนี่ยอายุเพิ่ง ยี่สิบเจ็ด J-Dub เนี่ยเพิ่ง ยี่สิบสี่ Chet Holmgren เนี่ย ยี่สิบสาม เรียกว่ายังมีเวลาอีกเพียบเลยนะครับ ทั้ง สาม คนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นสู่ช่วง peak ช่วง prime ของตัวเองด้วยซ้ำไปกำลังค่อยๆไต่เขาขึ้นไปเนี่ย sga อาจจะเลยครึ่งเขามาแล้ว
อือฮึ
แต่ว่า J-Dub กับ Chet เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปยังไปได้อีกเรายังไม่รู้เลยนะครับว่า sga เนี่ยจะมีโอกาสคว้า เอ็ม วี พี ได้อีกหรือเปล่า เพราะว่าประสิทธิภาพศักยภาพในการเล่นดูแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมายังไม่สุดด้วยซ้ำไป ตราบใดที่ทาง OKC Thunder ยังคงมี สาม คนนี้อยู่ยาวๆเนี่ยนะครับมันก็ยังมีโอกาสต่อไปเรื่อยๆครับที่เหลือเนี่ยองค์ประกอบอื่นๆในทีมเนี่ยปรับเปลี่ยนได้ครับรอบๆสามคนนี้ เคยยกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอย่างชิคาโกบูลส์ที่คว้าหกแชมป์พวกเขาหลักๆแล้วก็คือไมเคิลจอร์แดนกับสกอตตี้พิพเพนสามแชมป์แรกกับสามแชมป์หลังเนี่ยปรับเปลี่ยนรอบๆตัวสองคนนี้หรือว่าจะเป็น
อือฮึ
แอล เอ Lakers ที่มีชาคิลโอนิลกับโคบี้ไบรอัน ล่าสุดก็อย่าง Golden State Warrior เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเคลย์ทอมสัน สเตฟเฟน เคอรีแล้วก็เดรมอนกรีน สามคนนี้คือตัวหลักที่เหลือก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่พวกเราเรียกว่า Dynasty ได้ OKC Thunder เนี่ยก็กำลังจะมีโอกาสนะครับที่จะสร้าง Dynasty ซึ่งเป็น Dynasty ที่ยากมากๆในปัจจุบันที่เรารู้จักกับคำว่า Parity
อือฮึ
หรือว่าเป็นลีกที่ค่อนข้างสูสีมากๆ
ค่ะ
การสร้างทีมแต่ละทีมมันจะมีข้อจำกัดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นภาษีที่หนึ่งเล่นหรือว่าจะเป็นเส้นภาษีที่สองมันจะมาจำกัดในการสร้างทีมไปสู่ความสำเร็จมันยากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวตูนก็เชื่อนะคะว่า OKC เขารับมือได้ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แอดมินเน่ก็บอกนะคะว่าเขาสะสมสิทธิ์ draft ไว้เป็นกระบุงเลยอะทั้ง draft รอบแรกแล้วก็รอบสองอะค่ะ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับ แต่การที่ทีมจะไปสู่ถึงคำว่า Dynasty ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ สิ่งที่พวกเราเห็นอย่าง Chicago Bulls เอยหรือว่าจะเป็น
อือฮึ
Golden State Warrior ก่อนหน้านี้ที่เข้าชิง เอ็น บี เอ Final รัวๆเลยคว้าแชมป์ไปรัวๆ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันอย่างที่บอก พวกเขาต้องทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้อง ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่า OKC OKC Thunder เนี่ยทำทุกอย่างมาได้ถูกต้องมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการรับผู้เล่น การเซ็นสัญญาผู้เล่น พัฒนาผู้เล่นตั้งแต่ที่เข้ามาเป็นสัญญา rookie เลย เทรดผู้เล่นดีๆ เอาเข้ามาเสริม เอาเข้ามาเติมเต็มจุดอ่อนต่างๆนะครับ อยู่ในช่วงที่ยังเดินหน้าได้อีก
อืม
แต่พวกเขาไม่ใช่ทีมแรกนะครับที่ทำทุกอย่างอย่างถูกต้องเลย เรายกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดเจนมากๆ ก็คืออย่างทีม Boston Celtics Celtics เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้องมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดราฟต์ผู้เล่นหาผู้เล่นแกนหลัก
อือฮึ
จนได้เจสันเททัมจนได้เจเลนบราวน์ พวกเขารู้ดีฝ่ายบริหารของพวกเขารู้ดีแล้วแหละว่าจะสร้างทีมรอบๆสองคนนี้ เราเห็นการปรับเปลี่ยนมากมายนะครับมาตั้งแต่ยุคของไอเซโทมัสเจ้าจิ๋วจอมแจ๋วอ่ะไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไร ต่อไปเปลี่ยนมาเป็นกอร์ดอนเฮเวิร์ดกอร์ดอนเฮเวิร์ดไม่ประสบความสำเร็จอีกไม่เป็นไรเป็นไครีเออร์วิงไครีเออร์วิงก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกก็ไม่เป็นไรมาจนถึงยุคของปอซิงกิสคริสตัปปอซิงกิสกับจรูฮอลิเดย์พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้เพียงแค่แชมป์เดียว
อืม
นี่ขนาดทำทุกอย่างอย่างถูกต้องเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะเกิดคำว่า Dynasty มันจะต้องมีเรื่องของโชคชะตา มันจะต้องมีเรื่องของดวง
ฟ้าลิขิต
เพื่อน เพื่อนๆที่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องจริงเลยนะ มันอาจจะมีพระเจ้าแห่งวงการบาสเนี่ยชี้มาแล้วว่า
ว่าไป
ให้แค่ให้แชมป์แค่ปีเดียว เซลติกเนี่ยตอนแรกอ่ะหลายต่อหลายคนนะรวมถึงตัวเองด้วยเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ได้ยังทำไม่ได้เลยอ่ะมันยังเจอปัญหาการบาดเจ็บเจสันเททัมเจเรนบราวน์สภาพร่างกายไม่ดีปอซิงกิสสุขภาพไม่ดีอีกสุดท้ายก็โดนนิวยอร์กนิกส์น็อกไป
ค่ะ อะฮะ อืม
ดังนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันอาจจะถูกกำหนดมาแล้วก็เป็นไปได้ครับ ใครจะรู้ครับว่านักกีฬาเนี่ยมันจะต้องเพียบพร้อมนะครับเข้าสู่เพลย์ออฟจะต้องไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเคมีทุกอย่างมันจะต้องลงตัว
อือฮึ
และมันจะต้องลงตัวแบบหลายต่อหลายครั้งอ่ะมันถึงจะเกิดคำว่า Dynasty ถึงบอกว่ามันยากมากๆนะครับแต่หากเพื่อนๆจะถามว่าและจะมีสักทีมหนึ่งไหมที่จะสามารถทำแบบนั้นได้คำตอบก็คือ
อะฮะ
OKC Thunder เนี่ยนะครับพวกเขาเป็นทีมที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดแล้วในเวลานี้ในการป้องกันแชมป์ของตัวเอง เอ็น บี เอ เนี่ยแชมป์เปลี่ยนมือตลอดนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพัน ยี่สิบห้า มาดูกันซิว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ OKC จะทำได้หรือเปล่า จะเป็นทีมแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ได้หรือเปล่า และจะสามารถสร้างทีมไปจนถึงคำว่า Dynasty หรือเปล่าในอนาคต อันนี้เนี่ยแหละครับน่าสนใจเราต้องมาหาคำตอบไปด้วยกัน
พอฟังดูแล้วนะคะ อย่างที่เอมินเอบอกจริงๆนะ การเป็นแชมป์ เอ็น บี เอ เนี่ยก็ว่ายากแล้วนะ การป้องกันแชมป์ค่ะ ขยับ step ขึ้นไปยากยิ่งกว่าการจะเป็น
จริง
dynasty เนี่ยตุนว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
ยากมากครับ
แต่พอมานั่งดูจริงๆ โอกาสที่จะทำได้มากที่สุดเนี่ยก็คือ OKC Thunder เลยค่ะ
ถูก
ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ เขามีโอกาสที่จะชนะแตะ หกสิบ เกมอีกค่ะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่แตะ หกสิบ เกมได้เนี่ยมี สาม ทีมนะคะ มี OKC Thunder ค่ะ Cleveland Cavaliers แล้วก็ Boston Celtics แต่ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตุนว่าน่าจะเหลือแค่ OKC Thunder ทีมเดียวแหละที่สามารถทำได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดอย่างไรบ้างคะ ความมันในการดูบาสของพวกเราค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันแค่ไหนคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ